วิเคราะห์บอลคืนนี้ประจำวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับสำหรับบอลเต็งวันนี้นะครับที่เราจะคัดมาทั้งหมด ห้า คู่ด้วยกันนะครับเราเลือกกันไปที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลีกอันดับหนึ่งของยุโรปเลยดีกว่าเขาเรียกยังไง
ก่อนอื่นต้องแนะนำตัวกันก่อนนะครับ
สำหรับอยู่กับผมเช่นเดิมครับจิ๊กโก๋กาบอล
และผมจิมมี่กาบอลครับ
ตอนก่อนจะไปคัดบอลเต็งคืนนี้กันนะครับเราไปสรุปผลทีเด็ดของวันคืนวันจันทร์กันก่อนนะครับ
ไปสรุปผลที่เด็ดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันนะครับ กับฟุตบอลวันจันทร์นะครับ เราให้ไปทั้งหมด ห้า คู่ด้วยกันนะครับ สำหรับทีเด็ดบอลเต็งของเรานะครับ คู่แรกนะครับเราให้ต่อเชลซีครับเชลซีก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะตามหาชัยชนะเจอแล้วเชลซีนี่ก็กดชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับคู่ที่สองทำให้ต่ำโตริโน่นะครับคู่นี้ไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะครับโตริโน่ก็จบไปที่ ศูนย์ศูนย์ นะครับคู่ที่สามครับให้ต่อฟิออเรนติน่าครับโอ้โหฟิออฟอร์มแรงจริงๆครับ กดไป สาม ประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สี่ครับเราให้อยู่ที่เซลตาบิโก้แต่เมื่อคืนเซลตาบิโก้เล่นเล่นถือว่าเล่นใช้ได้เลยครับแล้วพวกเขาก็ได้ประตูออกนำไปก่อนด้วยนะครับสำหรับเซลตาบิโก้ครับได้ประตูออกนำลาสพามาสไปก่อนนะครับแต่พวกเขามาโดนทีเด็ดของลาสพามาสนะครับ แซงคืนไปนะครับโอ้โหไปยิงลาสพามาสยิงแซงช่วงนาทีที่แปดสิบสี่นะครับกับนาทีบาปก็คือนาที เก้าสิบจุดเจ็ด นะโอ้โหคู่นี้เจ็บใจมากๆครับจริงๆควรจะเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วนะครับแต่มาโดนนาที เก้าสิบบวกเจ็ด ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับโอ้โหคู่นี้เสียนะครับคู่อีกคู่หนึ่งคือซาซูโอโลนะครับคือนั่งดูซาซูโอโลเมื่อคืนพวกเขาเล่นดีมากครับได้โอกาสเยอะแยะมากแต่จบไม่ลงครับโอกาสจ่อๆยิงข้ามคานอย่างเงี้ยโอ้โหทำให้แต่มาโดนครึ่งหลังทีเด็ดจากมอนซ่ายิงแซงยิงนำไปทางพวกเขาไล่ตีเสมอไม่ได้คู่นี้ก็เสียไปนะครับสำหรับวันนี้วันจันทร์วันอังคารนะครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวเราลุยกันใหม่นะครับ
เราอยู่ไปกันที่คู่แรกเลยครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาอีกแล้วครับเปิดบ้านพบกับกาลาตาสลายนะครับราคาตอนนี้เจ้าบ้านต่ออยู่ที่โอ้โหแพงทีเดียวนะครับ หนึ่งจุดสองห้า สูงต่ำราคาสามครับ
มึงเอาอะไรไปต่อเขาวะ
<laughs>
ดูฟอร์มกับพาเลซดิในบ้านเดี๋ยวแพ้อีกอะเดี๋ยวดู อ่ะสำหรับตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแข่งไปคนละนัดเนาะแมนยูอยู่ที่โหลนะครับแพ้กับบาเยิร์นมานะครับส่วนกาลาตาซารายก็มีหนึ่งแต้มอยู่อันดับที่สามไปเสมอกับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนมาได้นะครับส่วนตารางคะแนนในลีกแมนยูอยู่อันดับที่สิบกาลาตาซารายอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับ
นำนำจ่าฝูงลีกอ่า
เออยังมีหน้าไปต่อเขาอีกนะแมนยูผลงานการพบกันนะครับเจอกันสามนัดเป็นกาลาที่ผลงานค่อนข้างจะดีกว่านะครับอ๋อเจ้าบ้านเหรอแมนยูเจ้าบ้านกูนึกว่าอะไรได้สำหรับผลงานการพบกันนะครับเป็นแมนยูทำผลงานได้ดีกว่านะครับชนะไปสองแพ้ไปหนึ่งนะครับอัตราชนะของแมนยูอยู่ที่
ก็ เจ้าบ้านอืม
หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนผลงานของแมนยูนัดล่าสุดเปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซแพ้คาบ้านไปนะครับ ศูนย์หนึ่ง สถิติของแมนยูสิบนัดตอนนี้นี่อัตราชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อัตราชนะออสทำเงินเพียงแค่
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับห่วยแตกมากๆนะครับส่วนเกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลงานของแมนยูในการเป็นเจ้าบ้านนะครับสิบนัดหลังสุดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่นะครับอัตราชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทำเงินอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะเกมสูงอ่ะ
ในบ้านนะในบ้านนะเกมสูงยังใช้ได้อยู่นะครับ
อ่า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  อ่าส่วนไปดูกาลาตาสลายครับสิบนัดหลังสุดพวกเขานะครับชนะเก้าเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครเลยครับ
กูถึงบอกเอาอะไรไปต่อกับพวกแมนยูเนี่ย
แต่อัตราทำเงินราคาคูณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าราคาออสทำเงินไปแค่ หก นัดเองนะครับ อัตราเกมสูงก็ ห้า นัดนะครับ แต่ถ้าเป็นผลงานทีมเยือนของเขา สิบ เกมหลังชนะ หก เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ชนะทำเงินไป สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราเกมสูงก็ สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ ไปดูราคาย้อนหลังครับ ราคา หนึ่ง ลูก โอ้โห แมนยูทำเงินไป สอง เจ้า สอง เสีย หนึ่ง กาลานะครับ ก็เสีย สอง เจ้า สอง นะครับ สูงต่ำสาม แมนยู ห้า เกมหลังสุดก็สูง สอง ต่ำสาม ครับ กาลาก็สูง สอง ต่ำสอง และเจ้า หนึ่ง นะครับ ผลงานนัดต่อไปของแมนยูนะครับ ก็เล่นในบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ส่วนกาลาก็บุกไปเยือนอันตายาสปอร์นะครับ
ผู้เล่นเจ็บแมนยูก็โอ้โห
เหมือนเดิม
ต้องยอมรับแมนยูมันยับจริงๆนะครับลุคชอก็ยังเจ็บอยู่มีปัญหาเรื่องแบ็กซ้ายนะครับต้องเอาเอาหลอดไปเล่นนะครับมาเลเซียก็เจ็บล่าสุดก็วาริสก้าก็ไปเจ็บอีกแต่ตัวกองกลางก็ได้เมสันเมาส์ขึ้นมานะครับส่วนทางกาลาซารายตัวเจ็บก็ซีเอ็ก
เจ็บเยอะ โอ้โห แมนยูต่อแพงมากครับ แล้วก็เล่นในแชมเปี้ยนลีกมานัดหนึ่งแล้วแพ้มา นัดนี้จำเป็นต้องชนะนะ ถ้าหวังที่จะเข้ารอบต่อไป
แต่ดูฟอร์มที่เจอพาเลตอัดในบ้านแล้วแมนยูมันยับเยินจริงบอลไม่มีทรงเลยไม่รู้จะเล่นยังไงเลยจ่ายคืนหลังอยู่นั่นแหละแล้วมาเจอที่หนึ่งของตุรกีด้วยอย่างกาลาตาสลายนะ
แล้ว อืม แล้วเล่น
ก็
แล้วเล่นเกมรุกดีด้วยนะ กาลาเนี่ย
อืม ยังไงนัดนี้ก็
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ เพราะแฟนแมนยู
ไม่ กาลาตาดีกว่า
<laughs> ดีกว่า
แต่ฟันธงครับอยู่แมนยูครับ
อยู่แมนยู <laughs> คู่นี้ครับ ผมเด็กผี ผมเชียร์ผีครับ ต้องต่อแมนยูครับ ตรงข้ามทีมรักไม่ลงครับ
ทำร้ายจิตใจสุดๆเลยกัดฟันกัดฟันให้นะเนี่ย
ไปต่อที่คู่สองครับ ยังอยู่กันแชมเปี้ยนลีกนะครับ นาโปลีเปิดบ้านพบกับเรอัลมาดริดครับ คู่นี้ราคาเสมอไหนเสมอกันนะครับ สูงต่ำราคาสองลูกครึ่งควบสาม
สำหรับตารางคะแนนนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนาโปลีนี่อยู่อันดับที่หนึ่งเลยนะก็แข่งไปหนึ่งนัดมีสามแต้มนะครับส่วนมาดริดก็มีสามแต้มกันอยู่อันดับที่สองก็นัดที่แล้วก็ชนะกันมาทั้งคู่นะครับ
ใช่
ส่วนตารางในลีกนะครับนาโปลีอยู่อันดับที่สามผลงานกระเตื้องขึ้นมาสองนัดหลังยิงได้ค่อนข้างเยอะและทำผลงานได้ดีมากๆครับส่วนเรอัลมาดริดก็คงเส้นคงวาอยู่ละก็ยังสามารถเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในลีกเนี่ยยิงได้สิบหกเสียหกเท่ากันทั้งคู่นะครับ
ถือว่าเกมรุกดีทั้งคู่
อืมเป็นทีมที่ยิงเยอะทั้งคู่
อ่าใช่
ส่วนผลงานการพบกันนะครับเป็นทางนาโปลีที่มีผลงานที่แย่กว่านะครับก็คือเจอมาดริดเนี่ยแพ้มาดริดไปทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันนะครับส่วนผลงานของนาโปลีนัดล่าสุดไปบุกชนะเลเช่กดถึง
สี่ยับสี่ศูนย์
สี่ศูนย์ นะครับเนี่ยครับแล้วนะ
สองนัดล่าสุดยิงไปแปดเลยนะเออ
แปดลูกแล้วเสียไปหนึ่งนะผลงานดีขึ้นมาเยอะมากนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวสิบนัดหลังสุดของนาโปลีนะครับชนะเจ็ดเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับอัตราชนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทำเงินอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนนาโปลีในการเป็น เจ้าบ้านนะครับสิบนัดล่าสุดชนะเจ็ดเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับอัตราทำเงินอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
สองเกมล่าสุดนี้ทำเงินทั้งคู่เลยนะ ทั้งทั้งคู่ทั้งสูงเลย
ครับผม
ส่วนเรอัลมาดริดครับ ช่วงนี้กลับมาแล้วครับ สองนัดล่าสุดนี้ทำเงินแล้วนะครับ สิบเกมหลังสุดพวกเขานะครับ ชนะ แปด แพ้ สอง นะครับ อัตรา อัตราชนะออสถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เกมสูงก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดก็บุกไปชนะคิโรนาที่ฟอร์มแรงๆมา สามประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับ
ตบเด็ก
ใช่ครับ ส่วนผลงานทีมเยือนของเขานะครับสิบเกมหลังสุดนะครับชนะห้าแพ้ห้าโอ้โหก็เยือนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อัตราทำเงินอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราเกมสูงที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไปดูราคาเสมอนะครับนาโปลีนะครับ ราคาเสมอห้าเกมหลังสุดของเขานะครับนาโปลีทำเงินไปสามเจ้าหนึ่งเสียหนึ่งครับส่วนเรอัลมาดริดก็เช่นกันครับทำเงินไปสามเจ้าหนึ่งเสียหนึ่งนะครับสูงต่ำราคาสองลูกครึ่งครบสามนาโปลีนะครับต่ำไปสี่นะครับสูงไปหนึ่งส่วนเรอัลมาดริดนะครับ สูงสามต่ำสองนะครับไปดูผลงานนัดต่อไปครับทั้งคู่ครับ นาโปลีนะครับจะบุกไปเล่นในบ้านเจอฟิออเรนติน่าอีกห้าวันส่วนเรอัลมาดริดก็จะเล่นในบ้านเจอโอซาซูน่านะครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บของนาโปลีก็ยังเป็นคนเดิมนะครับส่วนเรอัลมาดริดก็ยังเป็นตัวเดิมครับติโมกูตัวก็ยังเจ็บอยู่มิลิเตานะครับ
ตัวหลักก็ยังคงอยู่นะครับไอ้นี่หายยังวะวินิซิอุสอะ
น่าจะใกล้แล้วนะ
น่าจะหายแล้วมั้ง
อ่าคู่นี้เป็นบอลเกมรุกทั้งคู่นะครับแล้วมาดูภาพรวมที่เขาเคยเจอกันมาสองนัดล่าสุดนี้สกอร์ออกไปทางสูงคู่นี้มีโอกาสที่จะ ไปทางเปอร์เซ็นต์สูงเยอะทีเดียวเพราะว่า
อืม
นาโปลีในบ้านก็คมใช้ได้โอซิเมนก็กลับมายิงประตูได้ละ
ส่วนเรอัลมาดริดก็ถ้วยนี้เป็นถ้วยของเขาอยู่แล้ว
ใช่
คิดว่ายังไงเขาก็ค่อนข้างจะไม่ว่าจะฟอร์มจะยิงชนะแต่ยิงน้อยแต่คิดว่านัดนี้ก็ยังเป็นถ้วยของเขาที่เขาจะโชว์ผลงานได้ค่อนข้างดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ
แล้วสูงต่ำมีโอกาสแค่สองลูกครึ่งก็สามคู่นี้โอกาสถึงสามลูกก็มีโอกาสน่าจะสองหนึ่งอะครับ
อืม บอลเกมลุกทั้งคู่นะครับน่าจะเปิดหน้าแรกกันครับคู่นี้ก็ฟันธงให้อยู่สูงไปเนาะ
อ่ะ สูงไปครับคู่นี้อยู่สูงได้ครับไปกันต่อที่คู่สามครับอินเตอร์มิลานครับเปิดบ้านพบกับเบนฟิก้านะครับตอนนี้เจ้าบ้านต่อที่
ครับ
ศูนย์จุดเจ็ดห้า สูงต่ำราคา สองจุดห้า นะครับ
สำหรับตารางคะแนนในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นทางอินเตอร์นี่ไปเสมอมาเนาะก็มีหนึ่งคะแนนนะครับส่วนเบนฟิก้านะที่แล้วไปแพ้สบวกมานะครับโดนใบแดง
ใช่
โดนใบแดงเร็วไปหน่อยนะครับก็อยู่อันดับที่สี่ไปผลงานตารางลีกใน ลีกของตัวเองนะครับอินเตอร์นี่อยู่อันดับที่หนึ่งเลยฟอร์มดีทีเดียวยิงได้สิบเก้าลูกเสียสามนะครับส่วนเบนฟิก้าอยู่ที่สองนะครับยิงได้สิบเจ็ดเสียเจ็ดลูกนะครับส่วนผลงานการพบกันนะครับเป็นทางห้านัดหลังสุดเป็นทางอินเตอร์ชนะได้สองแล้วก็เสมอสามแล้วก็
ยังไม่เคยแพ้นะ
เบนฟิก้ายังไม่เคยบุกมาชนะหรือว่ามาชนะอินเตอร์เลยนะครับ
ใช่ อ่า
ผลงานของอินเตอร์นัดล่าสุดก็โชว์ฟอร์มเทพไปนะครับบุกไป ชนะซาแลนิตาน่าศูนย์ประตูต่อสี่ได้นะครับนั้นนั้นก็ ฟอร์มดีทีเดียวส่วนนัดก่อนอินเตอร์นี่แพ้ในบ้านไปนะครับ
ยุ่ยเลย
ยุ่ยครับนั้น
จะชนะเจ็ดศูนย์
ทำนายว่าชนะเยอะนะครับโดนไปนะครับผลงานของอินเตอร์สิบนัดล่าสุดนะครับก็ชนะไปแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ ทำเงินได้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลผลงานของอินเตอร์ในการเป็นเจ้าบ้านนะครับเก้านัดหลังสุดชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับก็แพ้ไอซาซูโรนะครับอัตราทำเงินอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เยอะทีเดียวนะครับแล้วก็อัตราเกมสูงอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ไปดูเบนฟิก้ากันบ้างครับช่วงนี้ก็คือร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับสองเกมล่าสุดก็ทำเงินมานะครับและนัดล่าสุดก็เปิดบ้านชนะปอร์โต้ด้วยในใน ดาร์บี้แมตช์ของลีกโปรตุเกสนะครับ สิบ เกมหลังสุดครับ ชนะ เจ็ด แพ้ สาม นะครับ อัตราทำเงินอยู่ที่ สี่สิบ อัตราเกมสูงถือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์เยอะทีเดียว ส่วนเกมเยือนพวกเขานะครับ เก้า เกมหลังสุดนะครับ ชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง แต่อัตราทำเงินสูง แปด นัดรวดนะครับ โอ้โห ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับเปอร์เซ็นต์ในการเล่นเกมเยือนแล้วสูงของเบนฟิก้านะครับ ไปดูแฮนดิแคปย้อนหลังนะครับ ราคา ศูนย์จุดห้า ครับ อินเตอร์โหทำกำไรไป ห้า นัดเลยนะครับ ส่วนเบนฟิก้าทำกำไร สี่ เสีย หนึ่ง นะครับ ส่วนสูงต่ำ สองจุดห้า อินเตอร์ก็สูง สี่ ต่ำหนึ่ง ส่วนเบนฟิก้าก็สูง สอง ต่ำสาม ครับ ไปดูโปรแกรมนัดต่อไปนะครับ อินเตอร์ก็เล่นในบ้านนะครับ เจอโบโลญญานะครับ ส่วนเบนฟิก้าก็บุกไปเยือนเอสโตริลนะครับ
ผู้เล่นเกมรุกก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมลาตาโร มาร์ติเนสแล้วก็ตูรามโอ้โหจับคู่กันดีกว่าพี่ตู้อีกนะ
ใช่ <laughs> ยิงยิงเรื่อยๆ
อ่ะไปวิเคราะห์คู่นี้
คู่นี้ครับ ปีนี้อินเตอร์ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นรองแชมป์เก่ากันที่แล้วด้วย
แล้วยิงเยอะอินเตอร์
แล้วยิงใช่ แล้วก็ละ rate ราคามาก็ถือว่าไม่เหนือบากกว่าแรงที่พวกเขาจะชนะ หนึ่งศูนย์ และกินราคาได้ คิดว่าคู่นี้ต่ออินเตอร์ครับ ไปกันต่อที่คู่ที่สี่นะครับแชมเปี้ยนลีกลองเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลนะครับ คู่นี้อาร์เซนอลบุกมาต่อสูงทีเดียวที่ราคาหนึ่งลูกครับ สูงต่ำราคา สองจุดเจ็ดห้า ครับ
สำหรับตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอาร์เซนอลนี่อยู่อันดับที่หนึ่งนะนัดที่แล้วไปกดมา สี่ศูนย์ นะครับส่วนทางลองเสมอมานะครับเสมอเซบีย่ามาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับมีเพียงแค่หนึ่งคะแนนลองในลีกอยู่อันดับที่สิบสามนะครับส่วนอาร์เซนอลผลงานดีทีเดียวนะครับตอนนี้กระเตื้องขึ้นมาได้เยอะมากนะครับมีอาอยู่อันดับที่สามนะครับส่วนผลงานการพบกันลองอาร์เซนอลก็ย้อนไปปี สองพันสิบหก นะครับเป็นลองเอาเสมอกับอาร์เซนอลไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานของลองนัดล่าสุดก็บุกไปเยือนสตาร์บุกก็เอาชนะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสิบนัดล่าสุดของลองชนะสองเสมอสามแพ้ห้านะครับผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทำกำไรได้เพียงแค่สามนัดเองนะครับแล้วก็สูงถึง
สาม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนผลงานลองในการเป็นเจ้าบ้านนะครับสิบนัดหลังสุดนะครับชนะห้าเสมอสี่แพ้หนึ่งนะครับชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำเงินอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อัตราเกมสูงอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากมันจะเป็นบอลกระชับมิตรเนาะ
อ่าฮะก่อนก่อนเปิดฤดูกาลใช่
อ่าสถิติมันก็เลยใช่ สถิติมันก็เลยบางอันยังไม่โชว์นะครับ
ส่วนอาร์เซนอลนะครับ นัดล่าสุดก็โหโชว์ฟอร์มเทพอีกแล้วครับ บุกไปสอนบอลบอลมาไป สี่ศูนย์ นะครับ สิบ เกมล่าสุดของเขาเนี่ยนะครับ ชนะ เจ็ด เสมอ สาม ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ทำเงินอยู่ที่ ห้าสิบ อัตราเกมสูงก็ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนผลงานเป็นทีเดียวของเขา เก้า เกมหลังสุดก็ชนะไป หก เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ อัตราทำเงินอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหก ส่วนอัตราเกมสูงถือว่าน้อยทีเดียวนะครับ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ อีกทีเดียวในการเป็นในการเกมสูงนะครับ โอ้โห
แต่ผลงานของอาร์เซนอลเจ้าบ้านเนี่ยเอ้ยทีมเยือนเนี่ยโอ้โหสี่นัดหลังสุดชนะรวดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เนี่ยไม่เสียเลยนะครับมีเจ้าไปสองแล้วก็ทำเงินไปสี่ผลงานทีมเยือนค่อนข้างดีนะครับสำหรับอาร์เซนอล
ไปดูแฮนดิแคปย้อนหลังครับ ราคาครึ่งควบลูกนะครับ ลองนะครับทำเงินไปสี่นะครับ แล้วก็เสียหนึ่งนะครับ ส่วนอาร์เซนอลนะครับทำเงินสามเสียสองนะครับ สูงต่ำสองลูกครึ่งควบสามนะครับ ลองสูงสามต่ำสองส่วนอาร์เซนอลสูงสองต่ำสามนะครับ โปรแกรมนัดถัดไปนะครับของเจ้าบ้านนะครับ จะเล่นในบ้านพบกับลิวนะครับ ส่วน อาร์เซนอลโอ้โหทำดาร์บี้แมตช์นะครับ เล่นในบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เลย โอ้โหบิ๊กแมตช์เลย
เลย ส่วนคนเจ็บก็ลองก็ยังเป็น สองคนจิมมี่กาโบกับเดวิดกอสตานะครับส่วนอาร์เซนอลก็เป็นโทมัสปาเตกับทิมเบอร์ทิมเบอร์นี่ยาวไปเลยปิดปิดกล่องไปเลยมั้ง
ทิมเบอร์ น่าจะปิดกล่อง
มาถ้ามาอีกทีก็น่าท้ายฤดูกาลนะครับ สำหรับคู่นี้ เปิดมาแบบนี้เป็นไงครับ
คู่นี้นะครับราคามันเย้ายวนที่จะไปอยู่ที่อาร์เซนอลเหลือเกินนะครับราคาจริงๆราคามันเหลือที่แค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับคู่นี้แล้วก็โหนอนช่วงนี้เกมลุกกำลังเข้าฝักและนักเตะอย่างไอ้ที่ย้ายมาจากเชลซีชื่ออะไรนะ
ฮาแวร์ต
ฮาแวร์ตก็ยิงได้แล้วครับนัดล่าสุดก็ยิงได้จากจุดโทษนะครับแล้วก็สปิริตในทีมก็กำลังดีช่วงนี้อาร์เซนอลคิดว่า
ดีต่อขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อ่ะนะช่วงนี้ พูดง่ายว่าฟอร์มกำลังมาฟอร์มมันนำทีมฟอร์มทีมกำลังมาคิดว่าคู่นี้ไม่น่ามีปัญหาสำหรับอาร์เซนอล
แล้วดูอาร์เซนอลนะครับย้อนกลับไปดูอาร์เซนอลนะผลงานในการเป็นทีมเยือนของพวกเขาเนี่ยเขาไม่เสียประตูเลยมาสี่นัดติดนะครับแล้วก็ยิงชนะได้ทุกนัดนะ สามนัดก่อนหน้านี้ยิงน้อยๆแต่นัดที่แล้วเนี่ยไปยิงบอลมันสี่ลูกแปลว่าเกมเยือนของอาร์เซนอลเนี่ยเหนียวแน่นจริงๆนะครับแล้วก็ประคองตัวเองให้เอาชนะได้ไม่ยากนะครับแล้วคู่นี้
ใช่ แล้วเสียประตูยากด้วย
ใช่
ช่วงนี้นะครับคิดว่าคู่นี้ครับต่ออาร์เซนอลไปครับไปที่คู่สุดท้ายนะครับอยู่คู่นี้ก็อยู่สายเดียวกับอาร์เซนอลครับ พี เอส วี ไอโฮเฟนเปิดบ้านพบกับไซเบียนะครับ คู่นี้เจ้าบ้านต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับสูงต่ำราคา สองจุดห้า ครับ
ตารางคะแนนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งสองทีมนะครับเซบีย่ามีหนึ่งคะแนนนะครับ พี เอส วี นัดที่แล้วไปแพ้อาร์เซนอลมาไม่มีคะแนนนะครับอยู่อันดับที่โหลไป ผลงานในลีกของทั้งคู่หรือตารางคะแนนนะครับ พี เอส วี นี่อันดับที่หนึ่งเลยนะครับยิงประตูได้เยอะมากนะครับยิงได้ยี่สิบสามเสียไปสองนะส่วนเซบีย่าอันดับที่สิบสามนะครับ
เธอเถอะนัดถั่วเฉลี่ยหน้าสามเลยนะสามสี่
โอ้ยิง ยิงกระจายอ่ะ
อืม
อืมโหแข่งไปเจ็ดนัดยิงไปยี่สิบสามยิงอะไรขนาดนี้วะผลงานการพบกันของทั้งคู่นะครับเป็นทาง อาร์ พี เอส วี เอฟ เอ็น นะครับชนะไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเจ้าๆกันไปทั้งคู่นะครับ
บ้านใครบ้านมันนะ
ผลงานของ พี เอส วี นัดล่าสุดบุกไปชนะเอ้ยเปิดบ้านต้นเปิดบ้านเอาชนะเอ่อวอลเลนัมไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับสิบนัดล่าสุดของ
เปิดบ้าน โวเลนดัม
พี เอส วี นะครับชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับอาจจะชนะแปดสิบทำเงินอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนผลงานของ พี เอส วี ในการเป็นเจ้าบ้านนะครับสิบนัดล่าสุดชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเหมือนกันนะครับชนะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำเงินหรือทำกำไรอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราเกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ไปดูเซบีย่ากันบ้างครับผลงานนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ บาร์เซโลนานะ หนึ่งศูนย์ ที่เซร์คิโอ รามอสสกัดเข้าตัวตัวเองนะครับ ผลงานสิบเกมของเขาล่าสุดนะครับชนะสองเสมอสี่แพ้สี่ อัตราทำเงินนะครับอยู่ที่ห้าสิบส่วนอัตราเกมสูงก็อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนผลงานเกมเยือนพวกเขานะครับเก้าเกมหลังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอสี่แพ้ห้าอัตราทำกำไรอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราเกมสูงอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โปรแกรมไปดูแฮนดิแคปย้อนหลังนะครับราคา ศูนย์จุดสองห้า นะครับโอ้โห พี เอส วี ทำเงินสี่เสียหนึ่งนะครับส่วนเซบีย่าทำเงินสามเสียสองนะครับสูงต่ำ สองจุดห้า พี เอส วี นะครับสูงสามต่ำสองส่วนเซบีย่าต่ำสามสูงสองนะครับโปรแกรมนัดถัดไปครับ พี เอส วี นะครับจะบุกไปเยือนสปาร์ตาล็อกเตอร์ดัมอีก ห้า วัน ส่วนเซบีย่าจะเล่นในบ้านพบกับลาโยบาเยกาโนนะครับ คู่นี้ครับสถิติเล่นสถิติมันฟ้องครับว่า พี เอส วี เล่นในบ้านเนี่ยมันแข็งแกร่งและดุดันมากนะครับ ส่วนเซบีย่านะครับถึงแม้จะเปลี่ยนกุนซือแล้วแต่ภาพรวมจริงๆนะครับ เล่นเกมเยือนไม่ดีเท่าไหร่เลย
ไม่ชนะใครเลยเก้านัดนะครับ เสมอไปสี่แพ้ไปถึงห้านะครับ
ใช่
แล้วก็ยิงประตูได้ค่อนข้างน้อยด้วยนะครับ ส่วนมากโดนยับนะครับ
แล้วเรทราคาเปิดมาราคา ศูนย์จุดสองห้า นี่มันน่าเชียร์ที่ พี เอส วี คือเจ้าบ้านจริงๆครับ แล้วเล่นในรังของเขานะฟิลิปสเตเดียมถือว่าดุดันนะครับ ได้เปรียบเสียงเชียร์ด้วย คู่นี้นะครับ คิดว่าต่อเจ้าบ้านไปครับ พีเอสวี
ไม่น่ามีปัญหา พี เอส วีในนัดนี้น่าจะยิงได้ไม่ยากนะครับ
ใช่
แล้วก็น่าจะเอาชนะเผลอๆจะชนะเกินหนึ่งลูกเลยด้วยซ้ำนะครับ
ใช่
เพราะว่าฟอร์มในบ้านเขาอะดุดันจริงๆ ส่วนเซบีย่านอกบ้านเนี่ยห่วยแตก
ห่วย ถึงแม้จะเปลี่ยนคนแล้วก็ยังห่วยเหมือนเดิมนะครับ คู่นี้ต่อเจ้าบ้านไม่ได้ครับ
ยิง
แต่เราไปสรุปทีเด็ดบอลเต็งทั้งห้าคู่วันนี้กันครับ คู่แรกนะครับ แมนยูครับ ต่อมันไปครับ ไอทีม
เฮงซวยสังกะบวย
<laughs> คู่สอง
ที่สุดแห่งปีต่อไป
คู่แรกต่อแมนยู หนึ่งจุดสองห้า คู่สองสูงเรอัลมาดริด ศูนย์จุดสองจุดเจ็ดห้า ครับ คู่สามต่ออินเตอร์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่สี่ต่ออาร์เซนอล ศูนย์จุดเจ็ดห้า และคู่สุดท้ายครับ ต่อ พี เอส วี ไอน์โฮเฟน ไปครับ นี่ก็เป็นทีเด็ดบอลเต็งค่ำคืนนี้ประจำวันอังคารนะครับ สำหรับใครท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ